สวัสดีพวกนี่คือการเล่นดนตรีเนี่ย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับ Tower Defense Simulator อีกแล้วนะครับ แล้วก็เรามีท่าเต้นเท่ๆด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ปิดอันนี้ก่อน เย้ยนี่เป็นไง หรือว่าเราจะเป็น B-boy ก็ได้ครับ B-boy นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Tower 1 อันนะครับ นั่นก็คือ Tower ชื่อว่า DJ Booth นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาอะไรออกก่อนดีนะ เอาอันนี้ออกนะครับ แล้วก็เอา DJ Booth เข้าเลยโอ้ นี่เรามี DJ แล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาด่านสนุกๆเล่นกันดีกว่านะครับ เย้ยแล้วก็เรามาได้ด่าน Crossroad นะครับ ถนนอันนี้อีกแล้วนะ เฮ้ยเก็บตังค์เก็บตังค์เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่า DJ Booth ของเราเนี่ยจะโหดไหมโอ้ยคนมาเยอะด้วยนะครับ ผ่านง่ายๆเลยนะ ถ้าคนเยอะขนาดนี้นะครับ ไป โอเค หลุบมาได้3นาย <laughs> พลทหาร3นาย โอเคเรามาเลือก difficult นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแบบกลางแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าชนะเนี่ยมันจะได้เงินประมาณ500นะครับ แต่ถ้าเราเลือกแบบ เจ้าฟอร์เรนเนี่ยมันจะแพงหน่อยนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าเขาเลือกอะไรกันนะอ่ะมาถึงผมวาง มือปืนของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับ เจ้าโซเจอร์นะ เพื่อป้องกันเอาไว้นะครับ wave แรกๆถึงสัก wave ที่ประมาณ10นะ น่าจะได้อยู่ฮะ มาแล้วนะครับ wave แรกครับ ยิง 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 โอเค wave แรกผ่านไปอย่างชิวๆครับ วางเลย อันนี้คืออุ้ยเขาวาง เฮ้ยเขาวางตัวนี้ได้ยังไงอ่ะของผมนี่650เลยนะตัวนี้เนี่ย โอเค ไปครับต่อเนื่องครับ What level are you บอกเขาก่อนนะครับ40โอเคเราวางไอ้นี่ไปก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ wave ที่3ผ่านไปแล้วแบบง่ายๆ easy นะครับ ฟาร์มก่อนนะครับ ตอนนี้ wave ที่4มาแล้วนะครับ อ่ะวางฟาร์มไปก่อน อ่ะ โอเค คนนี้เขาวางอะไรครับ สเกล โอเค เฮ้ย สบายแล้วอย่างนี้ เราวางฟาร์มรัวๆเลยครับผม ก่อนที่เราจะวางดีเจกันในอนาคตนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ความสามารถ DJ ของเรานั้นเป็นอย่างไร ขอวางฟาร์มก่อนนะ โอเค ผมจะวางบูธ DJ แล้วนะครับ ใน wave ที่ 8 นี้นะ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค บูธ DJ ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวดูหน้า DJ ของเราหน่อยครับ สวัสดีพวกนี่คือการเล่นดนตรีเนี่ย DJ นี่มันจะ up อะไร buff อะไรบ้างนะครับยังไม่ buff นะ เราต้อง up ไปก่อนนะครับ up ไปก่อนนะ I have support tower too โอเค wave ที่ 9 นะครับ ก็ยัง easy อยู่นะ โอ้ยเขามี commander ด้วยครับ I have to เดี๋ยวผมจะอัพนี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ พวก ฟาร์มของเรานะ จะได้แบบรวยๆนะครับ จะได้อัพปูดีเจให้เต็มได้นะ สิ่งที่สำคัญตอนนี้จำเป็นก็คือต้องอัพฟาร์มให้เต็มก่อนครับ โอเค จบ wave ที่ 11 แล้วเราไปต่อที่ wave ที่ 12 1,600 แล้วผมอัพ นี่นะครับ ตอนนี้นี่ก็คือ discount หรือยังดูดิ ยังไม่ discount นะครับ เพิ่ม rank แค่ 15 นะ คือเขาจะ buff คนรอบตัวเขานะครับ เพิ่มระยะการยิง 15 นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาแพ้ไอ้บอส easy นะครับ เพราะว่า คกบอสอ่ะไอตัวเนี้ยครับ มันไม่ดีนะ เอาจริงๆมันดีแต่มันไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปเล่นเดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆเดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ดูนะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอัพมาแล้วเป็น เพิ่มนี่ครับ เห็นไหมมันจะมีส่วนลด 10% นะครับ ในการอัปเกรดนะ นี่คือความสามารถของ DJ นะครับ DJ ก็จะทำให้มีส่วนลดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ โอเค ในการที่จะอัปเกรดอะไรต่างๆ นานานะ เดี๋ยวผม จะอัพฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้ได้เงินเยอะๆมาอัปเกรดนะ โอเค นี่ผมเริ่มลง minigun ได้บ้างแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีส่วนลดราคานะครับ ผมลงแล้ว minigun นะครับ อัพเป็นเลเวล2ด้วยนะครับ เพื่อให้มันยิงตัวหายตัวได้นะ โอเค ประมาณนี้ครับผม ผ่านแล้ว wave 17 แบบ easy อัพไปเลยนะครับ ตอนนี้ เราสั่งแป๊บ รอตั้งโอเคเรียบร้อย commander มันกระลายไลไปหน่อย โอเคนะครับนี่เราอัพมานะครับ ก็จะได้ rank เพิ่มขึ้นนะตอนนี้นะ buff rank นะครับ ก็ discount ยังเป็น 10% อยู่นะครับต้องเลเวลหน้านะ 9,000 เมื่อไหร่ก็ ใครเอาฟาร์มมาวางตรงนี้เนี่ย my god เอาเล่นเป็นหรือเปล่า ผมจะใส่ minigun เข้าไปอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้ อัพเป็นเลเวล2นะครับให้มันยิงไอ้นั่นได้ โอเค นี่อัพฟาร์มไปด้วย อย่าลืมว่าสูตรของเราคืออัพฟาร์มให้ เต็มให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อให้เราได้เงินเยอะที่สุดนั่นเองนะ โอเค scout นี่ผม ไม่ใช้นานแล้วนะ คือมันไม่ดีเลยนะครับต่อยมันยิงอย่างนี้มันก็ยังยิงช้าอยู่ดีนะ โอเค แต่มันถูกนะผมว่ามัน ราคามันถูกดีอะ scout นะ โอเคครับผมจะอัพนี้ไปก่อนเลย รีบอัพให้ได้เร็วที่สุดนะครับ DJ is in the house wave ที่22นะครับโอ้โหตัวนี้มาเลือด 1,600 นะครับถ้าเกิดว่าไม่มี minigun เนี่ย อยู่ไม่เอาไม่อยู่นะผมว่าเอาไม่อยู่นะครับผมเลือด 1,600 เนี่ย ต้อง minigun เท่านั้นนะครับ เนี่ยว่าขนาด minigun ยังเกือบเอาไม่อยู่เลยนะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มี sniper ด้วยว่ะ อ่ะเรียบร้อยครับ จะอัพ ฟาร์มไปก่อนนะให้มันเต็มเต็มไปก่อนเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็จะใส่ อันนี้ไปด้วยนะครับเพื่อให้มันได้ยิงเร็วแบบรัวๆหลายๆรอบ เวล23เอ้ยไม่ wave ที่23ไม่ได้เวล23โอเค ยิงไหมครับผม เรียบร้อยฮะ ไม่รอดนะครับ เรียบร้อย อัพมาอีกหนึ่งเวลเพื่อให้มันกดได้นะโอเคครับ เอาเงิน 6,000 กดไปเลย อันนี้ถึงอ๋อไม่ถึงโอเค อันนี้ easy นะครับ ธรรมดา เรียบร้อยครับ ถ้ามี minigun อะไรก็ชนะได้นะครับ easy wave ที่25มาฮะ 9,000 แล้วครับผม อัปเกรดไปเลยนะฮะนี่ ตอนนี้เราได้ส่วนลด 20% นะครับยิงไกล 35% ครับ สบายสบายแล้วตอนนี้ You place the commander yes โอเค อัปเกรดอัปเกรด เอาตังค์ให้พอแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการอัพ นี่นะครับ minigun level 3นี่ damage จะแรงขึ้นนะครับแล้วก็ระยะยิงไกลขึ้นนั่นเองนะโอเค นี่สบายๆแล้วนะครับ พอเราเจอตัวใหญ่แล้วก็กด boost ให้มันยิงเร็วได้นะ commander เรานะครับ สบายๆ อ่ะเจอตัวใหญ่มาครับ boost เลย สบายๆแล้วครับตอนนี้ผมว่าชนะแบบได้ easy เลยนะ ผมอัพอันนี้ไปแล้วกันนะ กดเลยครับเขากดไปแล้วนะ เดี๋ยวพอเขากดเสร็จแล้วค่อยกดต่อ ไอตัวเลือด 1,600 นี่มันโหดจริงๆเอาละต่อไปนะครับ minigun ของเรา อัพมาเลย ยิงรัวยิงรัว เพิ่ม minigun ซะหน่อย อ่ะฮะอัพเป็นเวล2นะครับ เรียบร้อย อ่ะยิงไปเลยครับ ถ้ามี minigun เยอะๆนี่ชนะรัวๆนะครับผมบอกเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วครับต่อไปคือการรัวๆแล้ว เอาผมจะอัพ commander ก่อนนะครับ commander เวลเต็มนะฮะ เพื่อให้ยิงไกลขึ้นนั่นเองนะครับ ยิงเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ โอ้ wave ที่30แล้วอ่ะแป๊บเดียวเอง boost ไปเลยครับ โอเค easy ขึ้นเยอะฮะ โอ้ตัวนี้เลเวล นี้เลือดเยอะ ไม่น่ารอดครับผม รอ up เลยนะครับ นี่ up มาเลย minigun level เต็ม2ตัว แล้วก็ไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งรอตังค์นะครับ 4,000 เอาชาร์จไป โอเค up ไปเลยครับ 4,000 ชาร์จไปครับหา minigun มาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง ยืนตรงนี้แล้วกันนะ โอเค up มา2เวลครับ น่ารอดหรอกนะครับ minigun เราเยอะ อ่ะ up ไปเป็นเวล3เวลสุดท้ายล่าสุด โอเค minigun เราอย่างเยอะนะครับผมบอกเลยว่า ชนะชัวร์ buff ทั้งแรงนะครับ buff ทั้งความเร็วในการโจมตีฮะ ได้แน่นอน ความสามารถของ DJ นี่มันจะทำให้ยิงไกลขึ้นด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ยิงไกลขึ้นแล้วก็มีโอกาสทำ damage มากขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ผม up ไปหมดแล้วใช่ปะ อ่ะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขายตัวนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็เอา minigun มาวางแทน โอ้วันนี้เห็น2ตัวเลยนี่หว่า minigun กับ DJ นะ โอเคส่วนใหญ่จะเป็น โชว์เป็นแนว minigun มากกว่านะ <laughs> โอเคดีดีดีครับ minigun นี่สุดยอดนะครับ ยิงเร็วนะครับแล้วก็ damage 2ด้วยนะ โอเค สุดยอดแห่งมือปืนยิงรัว อ้าววางตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วกันนะ minigun level up เต็ม minigun วางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่มันจะไม่ถึงอะเซ่ You need air support โอเคไม่ต้องละ ผมอยากได้ commander อีกอันหนึ่งมากกว่านะ commander เหมือนกดไม่พอนะ เนี่ย กด commander ไปรอบหนึ่ง แล้วกดอีกรอบหนึ่งอ่ะกำลังดีนะครับ แต่มันดันแบบ มีคนวางไปแล้วอ่ะเด็ก โอเค minigun ผมวางตรงนี้อันหนึ่ง แบบนี้ฮะ ถ้าเขากดเนี่ยมันก็จะดีมากนะแต่เขาไม่ค่อยกดนะ commander นะครับ โอเค เดี๋ยวดูดีว่าตรงนี้วางแล้วแบบ มันจะได้ buff หรือเปล่า ยังได้ buff อยู่นะครับโอเค ได้ buff ก็สบายแล้วฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะวาง commander อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อความ สุขความเจริญ <laughs> เพื่อความสุขความเจริญของเรา โอเค นี่ฮะโอ้แล้วเข้าไปวางตรงนี้นะครับ จริงวางตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเพื่อนๆอย่าไปทำตามนะครับเพราะว่าถ้ามันเดินเลยมาแล้วเนี่ยพวกนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ โอเคเขา buff ไปแล้ว แต่เรา buff อีกรอบหนึ่ง แต่มันไม่น่าแล้วล่ะมันน่าจะตายแล้วนะครับ โอเคผมวาง minigun ไปเพิ่มแล้วกันนะฮะ เป็นเหลี่ยมตรงนี้แล้วกันนะครับ เหลี่ยมตรงนี้นะ buff ไปครับ ไม่ buff ไม่ทันตายไปแล้ว โอเค minigun เนี่ยอีกสักตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ กันไว้อย่างเต็มที่นะครับ ผม buff แล้วก็อัพนี้ให้เต็มนะครับเดี๋ยวจะ buff อีกรอบหนึ่ง โอเคไม่ต้องละ ชนะแบบ easy แล้วนะครับกด skip ไปเลยแล้วกันนะฮะ buff อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ minigun ตรงนี้สักตัวครับนี่ตรงนี้นะ นี่วางไม่ได้เหรอ เฮ้ยวางไม่ได้ครับตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้แล้วกันครับ สบายสบาย easy ไปนะ เดี๋ยวเขา buff เสร็จผม buff ต่อเลยครับ อ่ะ minigun เรานี่มันสุดยอดจริงๆ wave ที่38แล้วนะครับ อ่ะ buff ไปเลยครับผม ดูความยิงรัว ของ minigun แล้วครับ จิ้ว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 โอ้โห ยังเถื่อน เฮ้ยเขาขายฟาร์มทิ้งแล้ว โอเคผมจะได้วาง minigun ตรงนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยอ่ะเป็นเลเวลเต็ม โอเคถ้าหมด wave นี้นะครับผมก็จะทำการขายฟาร์มทิ้งนะ อ่ะ buff ไปหน่อย จะได้ขายฟาร์มทิ้งสักทีครับ ขายไปอันนึงก่อนนะ <laughs> รีบรีบ คือตังเรามีอยู่แล้วนะตังเราแบบมีสบายๆนะครับ โอเคขายฟาร์มทิ้งเลยฮะ Air support เอามาทำไมเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยบินบินเนี่ย โอเค ขายฟาร์มทิ้งแล้วก็ไปใส่ minigun รัวๆ โอเคเอาไม่ต้องเพลงมาเพลงไม่ต้องสนุก ยังไงนายก็แพ้เราไม่ต้องมาเพลงสนุกหรอก โอเคครับ แล้วก็ minigun วางรัวๆเลยนะครับ นี้วางได้อันหนึ่ง โอเค อ่ะ กดไปอีกทีครับ โอ้ minigun นี่ยังโหด เอาล่ะ ใกล้จะครึ่งหลอดแล้ว อันนี้ยิงถึงไหมอันนี้ยิงถึงอยู่นะ โอเคครับ กดไปอีกรอบ โอ้โห แบบสบาย easy นะครับนี่ ก็อาจจะวนมาอีกรอบก็ได้นะครับ แต่ว่าต่อให้วนมาอีกรอบก็ ไม่น่าจะไหวแล้วนะครับ อ่ะ ผมอัพไปเลยนะครับ minigun นี่คือ ของจริงนะ ผมบอกเลยว่า คือถ้าเกิดว่าตัวอื่นนะครับ มันจะมีจำกัดนะ ใช้ได้4ตัวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้า minigun นี่ก็คือแบบสุดจริง นี่เต้นด้วย วู้ โอเคนะครับ ผ่านแบบ easy นะครับ อ่ะฮะ เรียบร้อยนะครับผมก็ผ่านไปแบบ easy นะครับ รอบนี้ก็มี2ตัวที่มาแนะนำเลยนะครับ นั่นก็คือ minigun นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือบูธดีเจนั่นเองนะ แล้วเห็นความสามารถของทั้ง2อย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใครชอบตัวไหนนะครับ minigun หรือว่าบูธดีเจนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ และยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ